มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า วันนี้ต้องมาเจอความหอม ความอร่อย ความแซ่บ ความเผ็ดจัดจ้าน แล้วก็ไม่มีความคาวเกิดขึ้นนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูปลา เคล็ดลับที่ทำให้ปลาไม่คาว เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ
อาหารแล้วก็มีเห็ด เห็ดตะมุตะมิ อ่านชื่อไม่ออก
มากันค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่ศรีจะมานำเสนอเมนูผัดเผ็ดปลาสวายนะคะพี่ๆเพื่อนๆวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายมีปลาสวาย มีกระเทียมมีพริกกะเหรี่ยงมี ใบมะกรูดแล้วก็พริกแกงเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายพี่ศรีก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาทำปลากันก่อนค่ะเคล็ดลับสองอย่างในวันนี้ที่ไม่ทำให้ปลาเราคาวนะคะเพราะว่าปลาสวายเขาจะมีความคาวในตัวค่ะเรามาล้างปลากันด้วยเกลือนะคะเกลือป่นถูถูไถไถถูถูไถไถแล้วก็ไปล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็มาซับแบบนี้ละค่ะซับด้วยกระดาษวันนี้กระดาษซับพี่สีหมดนะคะพี่ๆเพื่อนๆใช้กระดาษแบบนี้ก็ได้นะคะซับให้แห้ง แล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรา จะทำให้ปลาของเราไม่คาว ก็คือการที่เอาปลาสวายไปทอดนะคะพี่ๆเพื่อนๆปลาสวายเป็นเนื้อที่แน่นมีเนื้อแน่นมีมันแทรกแล้วเขาจะมีความคาวในตัวนะคะแต่ไม่มีก้างแทรกนะคะพี่ๆเพื่อนๆรับประทานอร่อยมากค่ะเขาจะนุ่มๆแน่นๆบอกไม่ถูกค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาดับความคาวกัน อรอบสองนะคะคือการเอาไปทอดค่ะพี่ๆเพื่อนๆ การที่เอาปลาไปทอดดับความคาวได้นะคะเราก็ทอดทอดให้สุกเลยค่ะพี่ศรีบันจะทอดให้สุกแต่ไม่ต้องให้กรอบนะคะ นี่ค่ะ สามชิ้นนี้ประมาณสี่ร้อยกรัมเกือบครึ่งกิโลนะคะพี่ๆเพื่อนๆพี่ศรีทำหมดเลยนะคะนี่ค่ะ เราเอามาทอดแบบนี้พี่ศรีใช้น้ำมันหมูทอดนะคะใช้ไฟกลางค่ะ ทอดให้เหลืองแต่ไม่ต้องกรอบนะคะกรอบนอกแต่นุ่มในค่ะไม่ต้องเอากรอบทั้งชิ้นนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าได้ที่แล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่พอทอดเขาก็จะหดลงนิดหน่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ปลาสวายเป็นปลาที่อร่อยมากนะคะมีมันแทรก นี่ค่ะพี่ศรีจะทำหมดเลยนะคะสามชิ้นทำหมดเลยค่ะถ้าไม่ทำหมดก็คงไม่อิ่มกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆดูชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อุ้ยตอนทอดหอมมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆระหว่างที่ทอดเราก็หั่นกระเทียมไปหั่นใบมะกรูดไป แล้วก็เด็ดพริกไปเด็ดใบมะกรูดเพื่อสร้างสีสันเพื่อเพิ่มความหอม ตอนนี้ไปเราก็มาอยู่หน้าเตาอีกรอบนึงค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็มาผัดกระเทียมนะคะพี่ๆเพื่อนๆกระเทียมนี่เราแค่หั่นนะคะหั่นหรือทุบหรือโขกหยาบๆแบบนี้ค่ะเราเอาไปผัดให้หอมใช้ไฟอ่อนๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องเร่งไฟนะคะผัดให้กระเทียมหอมๆพอผัดเริ่มหอมเริ่มได้ที่แล้วนี่ค่ะยังไม่ได้ที่อีกเลยคุณศรีบาน <laughs> แล้วหยุดมือคนทำไมเนี่ยโอ้โหไม่กลัวหอมกระเทียมเขาไหม้เลยเนี่ยแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะพริกแกงพี่ศรีจะใช้พริกแกงหยาบนะคะพี่ๆเพื่อนๆเคล็ดลับของการซื้อพริกแกงนะคะต้องดมดูก่อนว่ามีกลิ่นเปรี้ยวไหมแล้วก็ชิมดูด้วยว่าเจ้านี้เขามีความเค็มไหมบางเจ้าก็เค็มบางเจ้าก็ไม่เค็มนะคะ แต่เจ้านี้เค็มนิดๆแต่หอมมากพี่ศรีใช้พริกแกงแบบหยาบเอามาผัดแบบนี้ค่ะผัดให้หอมๆใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะผัดให้หอมๆอย่าให้ พริกแกงเราไหม้นะคะถ้าพริกแกงเราไหม้จะเกิดความขมทันทีนะคะพี่ๆเพื่อนๆเริ่มได้ทีแล้วก็เติมน้ำไปค่ะ เติมน้ำไปพอประมาณนะคะเพราะว่าปลาเราก็เยอะเหมือนกันนะคะความเข้มข้นอยู่ที่เรานะคะพี่ๆเพื่อนๆอาจจะเติมน้ำมากน้ำน้อยอยู่ที่เราใครต้องการน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกก็เติมมากหน่อยอยู่ที่การปรุงรสค่ะแต่พี่ศรีวันนี้จะผัดแบบน้ำคลุกคลิกไม่น้ำเยิ้มนะคะแค่น้ำ ก็คือมีน้ำนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะผัดไปผัดไปได้ที่ผัดให้หอมหอมผัดให้ได้ที่ พี่ศรีก็จะเร่งไฟขึ้นมานิดหนึ่งค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะผัดไปพอได้ที่พอน้ำพริกหอมแล้ว ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มพอน้ำพริกได้ที่เราก็จะเริ่มปรุงแล้วเห็นไหมพี่ศรีบานจะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งช้อนชาแล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ ซอสน้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะ พี่ศรีมีสูตรอยู่อย่างหนึ่งว่าหนึ่งต่อสามค่ะหนึ่งต่อสามคือทุกอย่างหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะแต่ว่าสำหรับน้ำมันหอยเราเพิ่มความนุ่มความกลมกล่อม ความเข้มข้นพี่ศรีจะใช้สามช้อนโต๊ะ สูตรพี่ศรีง่ายๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย เพราะว่าพริกแกงเขาก็มีความเค็มอยู่ ใครจะเติมชูรสก็ได้แต่พี่พี่ศรีจะเติมชูรสไปนิดหนึ่งเพื่อความกลมกล่อมนี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนได้ที่ จนได้ที่ได้ความหอมก็ใส่ใบมะกรูดไป พี่ศรีบานยังใช้ไฟอ่อนค่อนข้างกลางนะคะ ใส่พริกลูกโดดลงไปเพราะเราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อคุณศรีบานเอาเอาเอาหนีไปไหนแล้วหนีไปไหนแล้วอย่าทิ้งเตานะ ทิ้งเตาไม่ได้นะจะบอกให้ นี่ค่ะ ไปหยิบใบมะกรูดมา <laughs> ทุกอย่างใส่พร้อมกันแบบนี้แบบพี่ศรีเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็หลีไฟลงนะคะ ตอนนี้หลีไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ปลาที่เราทอดหอมๆนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ พี่ศรีจะใช้ปลาสามชิ้นใส่หมดเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็คนคลุกคลิกคลุกคลิก พริกแกงของเราพริกแกงของเราก็ยังมีความร้อน เพื่อเอามาคลุกให้เข้ากับปลา ปลาเขาก็จะเกิดความนิ่มนะคะ เมื่อเขาเจอความร้อนของ พริกแกงนะคะ นี่ค่ะ ใครที่อยากทานปลาสวายนะคะ ที่ชอบปลาสวายนะคะ เอามาทำแบบพี่ศรีได้เลยนะคะ คลุกเคล้าให้เคล้ากันไปแบบนี้ละค่ะ พี่ศรีเขาบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากนะคะ ออกหวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ กลมกล่อม เผ็ดหน่อยๆ เผ็ดด้วยพริกลูกโดดนะคะ พริกกะเหรี่ยง ถ้าเรามาทำพริกลูกโดดจะหอมมาก จะไม่เผ็ดมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อยู่ที่พี่ๆเพื่อนๆชอบนะคะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดของเราก็สำเร็จแล้ว ผัดเผ็ดปลาสวาย หอมมาก ปลาสวายจะเนื้อนุ่มๆนะคะ เริ่มนุ่มแล้ว เพราะเขาเจอความร้อนของพริกแกงนะคะ ใครที่ชอบทานปลาสวายนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกินดีนะคะ ทำแบบพี่ศรีนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ เอามาทอด ไม่ให้คาวนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีคาว ไม่มีกลิ่นคาวของปลาสวายเกิดขึ้น แล้วก็หอมมากๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ทุกขั้นตอนของผัดเผ็ดปลาสวายนะคะ ก็เสร็จสิ้น ทุกขั้นตอนแล้ว นี่ค่ะ น่าทานมาก หอมมาก รสชาติออกหวาน เค็มนิดๆ กลมกล่อมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่ศรีก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจพี่ศรีมาตลอด พี่ศรีขอบคุณมากๆ เพื่อนใหม่เม้นไว้นะคะ พี่ศรีตามแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ต้องจากลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วติดตามคลิปดีๆ สิ่งดีๆ เคล็ดลับดีๆ ในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ